โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพวกผมนะครับ iuccc นะฮะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับมาด่านที่สองกันนะฮะก็คือเอ่อ Pirate Town นะวันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ skin ที่ได้ใน raid นะฮะใน raid คืออะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะก็น่าจะเป็นต้นคลิปจะมี skin ตัวนี้ จะเป็นของอันนี้น่าจะเป็นมาจากเรื่องอ่าโอชิโอชิเกิดเป็นโอชิใช่ไหมใช่ไหมตาอย่างงี้ถ้าจะไม่ผิดส่วนนี้ก็เอทโฟตัวนี้ค่อนข้างโกงเลยนะฮะถ้าเป็น skin ฮาโลวีนเนาะเดี๋ยวผมจะมาลองดูกันนะฮะว่ามันโกงแค่ไหนใช้ได้อย่างไรใช้กับตัวไหนคุ้มกว่าหรือว่ายังไงนะฮะสิ่งที่ผมได้นะฮะผมติดไม่ top สิบครับไม่ top ร้อยไม่ top พันผมติดนี่ผมจะได้บีดอินห้าทำไมมัน bug กว่านี้โอเคกลับมาละผมได้นี่อย่างแรกที่ผมได้คือสิ่งนี้แล้วก็เอทโฟแล้วก็โอชิผมจำชื่อไม่ได้พระเอกหรือเปล่าน่าจะพระเอกนะก็เหมือนได้ใน top พันเลยดูเหมือนกันเนาะต่างกันไหมไม่ต่าง <laughs> เหมือนกันเปรียบเลยอ๋อนี่สีเขียวนี่สีฟ้าหรอน่าจะประมาณนั้นสีเขียวสีฟ้าต่างแค่แค่ key ก็ใครที่ชนะในห้านาทีก็เหมือนติด top พันนั่นแหละโอเค top สิบนี้ผมอยากได้มากเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนที่ผมปั้นทีแบบตึงๆแล้วมามาเรื่องของเราเลยดีกว่าก็คือสิ่งที่ผมได้นะฮะยกอย่างที่เห็นก็คือเอ่อโอชิแอตโฟแล้วก็ตัวตัวนี้เลยฮะก็คือเป็นที่ใส่หลังสีเขียวโอเคผมอยากรู้จังว่าแอตโฟกับลูโอชิเป็น skin หมดเลยหรือเปล่าอ่าลองลองลองดูเดี๋ยวผมมีกรอยู่นี่น้องกรตัวใหญ่ตัวใหญ่มากน้องกรน้องกรก็จะใส่ skin นี้อยู่อ่ะถอดถอดถอดถ้าสมมุติกรนะฮะกรใส่ skin ที่เรียกว่าแอตโฟ damage ยี่สิบนะผมไม่ได้ off เพราะว่า scrap ไม่มีเลยอ่ากรก็จะกลายเป็นแบบว่าตัวเล็กอ่ะลองลองเดี๋ยวลอง skin ดูลอง skill ดูสิบเอ็ด บี ฮะอือหือเจ็ดสิบเอ็ด บี เจ็ดสิบเอ็ด บี อือหืออือหือร้อย บี นะร้อย บี นะอ่ะผมผมว่านี้ดีกว่าด้วยความที่อันนี้ damage ยี่สิบใช่ไหมอ่ะผมผมลองให้กรตีสดเนาะกรแบบไม่ใส่ใส่ skin มาดูว่าความห่างชั้นกับใส่ skin มันห่างกันมากไหมอืม damage กรจะสูงกว่าหรือเปล่าไม่ไม่ไม่น่าจะเป็น skin นู้สูงกว่าเพราะว่ากรค่อนข้างช้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติใครที่ไม่ไม่ได้มีแบบว่า skin กร cosmic ใช่ไหมไม่มี skin กร cosmic เนี่ยเป็น skin แบบว่าเป็นไม่ไม่มี skin ผมว่าแนะนำให้ใส่ตัวนี้เนาะ skill มันเร็วมากอ่ะดูดูดูเมื่อกี้กว่าจะง้างเสร็จตัวนี้โป๊ะโบ๊ะโบ๊ะจบตีต่อโอ้โหโคตรดีถ้า off ดีๆนี่คือเด่นเลยอ่ะมาลองอีกตัวหนึ่งตัวนี้โอชิครับโอชิเป็นพระเอกอ่ะลองดูดูหน้าตาหน่อยโอ้ยสวยเอ้ยพระเอกหรือว่าอ๋อไม่ใช่เป็นนางเอกใช่ไหมใช่ไหมเออนางเอกไอดอลน่ะน่ารักโอเคนางเอกถือดาบด้วยมาตีน้องตีไปก็ damage ประมาณ สิบเอ็ด บี นะฮะรู้สึกอันนี้เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์ด้วยไหมน่าใช่จริงด้วยก็เท่ากับ skin ปกติ แต่ว่า ulti ไวมาก อุ้ย อันนี้แอบลีลานิดนึงนะ ตอนตีเสร็จ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแอตโทโฟน่าจะดีกว่า อืม ประมาณนี้แอตโทโฟดีกว่า ส่วนนี้คืออะไร อุ้ย อะไรอะอะไรอะผมทำอะไรเมื่อกี้ อันนี้เป็น skin อะไรเอ่ย ใส่สล็อตสองได้ไหมอ่า อันนี้ไม่ใช่ skin นะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่เนาะ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์สวมใส่ก็ค่อนข้างหายากเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นพวก mythic เนี่ยจะหาได้จากน้องโปจิตะอ่าน้องโปจิตะที่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว จะเป็นจะเหลือเป็นสีทองแล้วน้องโปจิตะไหนอยู่ในสีทอง ผมน่าจะย่อยทิ้งไปแล้วหรือเปล่า เช่เช่เช่โปจิตะผมย่อยทิ้งไปแล้ว จะได้แค่ legend แล้วเนาะ เพราะว่าเขา nerf ลง อันนี้ก็จะหายากนะ mythic แบบของสวมใส่ ก็จะมีน้องแมวอีกอันนึง แล้วก็มีดาบ มีดาบที่แจก แล้วก็นี่มีตัวนี้เป็นน้องนกที่ได้จากโค้ดก็มีอยู่สี่อย่าง และอันที่ห้าก็น่าจะเป็นตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยหาได้ไม่ยากเลย ผมคิดว่าอันนี้ดี อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก ส่วนพวก skin นี้ผมคิดว่า ถ้าช่วงแบบว่าต้นเกมแบบว่าคุณไม่ได้มีแบบว่า cosmic godly อะไรเงี้ย ผมคิดว่าพวกนี้แทนได้นะ เพราะว่า skin มันเร็วมากแบบกร godly อะไรเงี้ย เอามาแทนกรได้เพราะกรไม่โคตรช้าเลย อันนี้คือโบโบโบคือ skill ต่อเลย แล้วก็ตีต่อ skill ต่ออะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะ ดี พี เอส เร็วกว่า ถ้าสมมติใครต้องการที่จะให้ผมลองทดลองนะฮะ เอส โท โฟ เอส โท โฟ กับกรกรดำว่าตัวไหนเก่งกว่ากดไลค์หน่อย ขอแค่ห้าสิบไลค์เดี๋ยวผมมาทำให้เลย ขอห้าสิบไลค์จริงๆนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาแนะนำตัวละครเฉยๆ ก็น่าจะมีคุณนางเอกจากโอชิมาแล้วก็อันนี้เป็นเป็นนางเอกไหมเป็นเป็นแบบว่าเป็นคุณแม่ของพระเอกไหมไม่รู้ดูไม่ออก <laughs> โอเค แล้วก็มีของสวมใส่อันนี้ผมผมชอบอันนี้ผมชอบเลย เพราะว่าผมขาดอุปกรณ์สวมใส่ ผมมีอยู่สี่อันอ่ะ อันนี้อันที่ห้าตัวเราตอนนี้ผมผ่านด่านที่สองร้อยแล้วเนาะก็ใส่ได้แปดตัวก็ต้องการแปดอันอ่ะเพราะว่าต้องการแปดอันแบบ godly ด้วยนะ ยิ่งได้ cosmic นะโคตรดีเลย แต่ว่าผมก็คงหายังไม่ได้อยู่ ตอนนี้ไม่ใช่สายเติมด้วย ก็เอา mythic ไปใช้ก่อน ก็ถือว่าดีเลยสำหรับสาย free แบบผมนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ ใครที่สนใจที่จะแบบว่าให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็แนะนำติชมอะไรได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บะ เจอกันครับผม